ครับมาต่อเนื่องกันเลยนะครับกับนักร้องรุ่นพี่อย่างเป้อารักษ์นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็ปล่อยซิงเกิลเพลงสมศรี
อืม อ่ะ
เล่นไก่ให้เราฟังสักระยะแล้วนะครับตอนนี้ครับถึงเวลาเปิดอัลบั้มเต็มแล้วนะครับกับค่ายใหม่ด้วย
ค่ะ
หลังบินเดี่ยวย้ายสังกัดมาซบอกค่ายใหม่ Believe Record ได้ไม่ทันไร นักร้องหนุ่มมาเซอร์เป้อารักษ์ก็ปล่อยอัลบั้มเดี่ยวชุดที่ สอง อารักษ์แอนด์เดอะปีศาจแบนด์ออกมาเอาใจแฟนๆ แบบไม่ต้องให้คอยนานเลยละค่ะ ซึ่งแม้อัลบั้มนี้จะเพิ่มสมาชิกอีก สอง หนุ่มคือเนมสุทัศน์และอาจวงวริศมาเสริมทีมให้ตอนเล่นคอนเสิร์ตหนักแน่นขึ้น แต่ในส่วนของเนื้อหาเพลงก็ยังคงยึดคอนเซปต์เสียดสีสังคม ผ่านดนตรี folk song ที่เจ้าตัวหวังว่าคนฟังจะเปิดรับฟังแนวเพลงนี้มากขึ้นค่ะ
คือความจริงแล้วใจจริงผมผมอยากให้มันโด่งดังมีชื่อเสียงเฮฮาปาร์ตี้กันครับผมแต่ว่าเราไปคาดหวังไม่ได้ครับผมให้เพลงมันพาไปในจุดที่มัน ควรจะไปเองครับมันไม่ไปในวันนี้มันก็ไปในอีกหลายๆปีข้างหน้าผมเชื่ออย่างนั้น feedback ก็โดนครับผมโดนด่าครับผม <laughs> ก็ร้องอะไรฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้วเขาอาจจะไม่แค่แค่ไม่ตั้งใจฟังเฉยๆตั้งใจไม่พออาจจะต้องใช้สมาธิในการฟังหน่อยครับผม
แถมในงานนี้นะคะ หนุ่มเป้ก็ยัง tag team วงโมเดิร์นร็อกร่วมค่ายอย่าง Musketeers เจ้าของเพลงฮิตของขวัญมาเปิดอัลบั้มชุดที่ สอง ร่วมกัน ซึ่งอัลบั้มนี้พวกเขายังให้ความสำคัญกับเรื่องของภาพลักษณ์เพื่อให้แฟนเพลงจำหน้าพวกเขาได้บ้าง ไม่แพ้กับผลงานค่ะ
ชุดแรกผมก็ยอมรับนะว่ามันมันมันคือเพลงกับภาพของเราเนี่ยมันไม่มาด้วยกันมันไม่มาพร้อมกันไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของ look เรื่องของ character หลายๆอย่างชุดนี้มันก็เหมือนกับว่าพอเพลงของขวัญคนรู้จักเพลงกายคนรู้จักแล้วเราเปิดตัวด้วย dancing เนี่ยภาพของพวกเรามันจะเริ่มชัดเจนขึ้นภาพกับเพลงเราจะเริ่มไปด้วยกัน
ส่วนความตั้งใจในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ คงต้องจับตามองพวกเขากันต่อไปค่ะ